สำรับตอนนี้แล้วก็มาว่ากันถึงพื้นฐานในการปฏิบัติลืมตายขึ้นมาตั้งแต่เช้ามดืดเริ่มรวบรวมกำลังใจให้เป็นสมาธิให้ทรงตัวเมื่อกำลังใจรวบรวมเป็นสมาธิเป็นทรงตัวคำว่าสมาธิเป็นทรงตัวนี่ผมไม่ได้หมายความว่าท่านต้องไปนั่งขนาดไม่ให้ใจเลย แล้วก็มานั่งตรวจอารมณ์ของเราในด้านบรารมีสิบเป็นต้นว่ากำลังจิตของเราเนะี่ยพร้อมในการให้ทานเป็นการทำลายความโลภหรือเปล่าหรือว่าจิตยังปรารถนาการสะสมอยู่นั่งใครควรจิตของตนดูสิ่งของเราข้อไหนบกพร่องบ้าง กันดูเนคขมะรือว่าเวลานี้เราถือบทเริ่มบทเพื่ออะไรเราบวทเพื่อตามคําปฏิญาณว่านิพานัสสะสัชิกิริยายะเอตังกาสาวังขเหตวาถือว่าเราขอรับผ้ากาสาวะพัดเพื่อทําให้แจ้งเสื่งะนิพานทางใดหนอที่จะเข้าถึงในผิพานและทางใดมันจะตัดนิพานทางนั้นทิ้งมันไปเสีย เรากำหนดจิตเฉพาะทางพะนิพพานอย่างเดียวสำหรับปัญญาใช้ปัญญาพิจารณาหาความจริงในเรื่องกันห้าที่มันเป็นทุกข์ควานหาอาการที่เหตุให้เกิดถึงความทุกข์ควานหาปฏิปทาที่เข้าถึงความดับทุกข์นี่เรามีพร้อมแล้วหรือยังในการดับทุกตัวนั้นมันเข้ามาถึงเราแล้วหรือยัง ความเพียรคืออารมณ์ในการต่อสู้ไม่ท้อถอยต่ออำนาจของกิเลสท,ที่เขามายุ่งกับจิตความอดทนกับอารมณ์ที่เข้ามาต่อต้อตานความดีของเราสัจจะทรงความจริงใจไว้เสมอจะไม่ท้อถอยว่าเราจะปฏิบัติเพื่อพระนิพพานเราจะใช้วิธีการต่อต้อตานกินเลสท,ทุกอย่างไม่ว่าอะไรทั้งหมด จะไม่ยอมให้มันเป็นเจ้าหัวใจของเราอาดีฐานตั้งใจไว้มั่นว่าถ้าเราทําไม่ได้ก็เชิญให้มันตายไปชีวิตไม่มีความหมายถ้าชีวิตของเราอารมณ์จิตมันจะทรงความเร็วอยู่นี่มันไม่มีความหมายให้มันตายไปเสียเมตตาอารมณ์แห่งการสงเคราะห์จะมีอยู่กับเราเสมอเมตตาตัวนี้นะระวังให้ดี พระที่บอกว่าอยู่ด้วยกันไม่ได้นะ่ะผมจะจัดให้อยู่ด้วยกันถ้าองค์ไหนถือว่ามีอารมณ์ไม่เสมอกันนี่ผมจะให้อยู่ด้วยกันในวันหน้าถ้าอยู่ด้วยกันไม่ได้จริงๆก็จะเชิญออกจากวัดนี้ไปเลยเพราะอะไรเพราะพระยังมีอารมณ์เลวอย่างนี้มันก็จะเป็นพระเป็นเจ้าอะไรกันอุมเบค้าเราต้องวางเฉย ต่อเรื่องของขันห้าทั้งหมดเรื่องวางเฉยต่อโลกกระทำทั้งหมดยาวจิตเข้าไปสนใจกับโลกกระทำนี่อารมณ์ที่เราต้องทรงเป็นประจาทุกวันทุกวันและทุกขณะจิตให้มันทรงอารมณ์อย่างนี้ตลอดแล้วก็ในด้านจรณะสิบห้าเจรณะสิบห้านี่มันต้องครบอยู่ตลอดเวลา ไม่ใช่แต่สักว่าจะเข้ามาบวชไอ้บวชแล้วไม่ปฏิบัติไม่ได้แบบนั้นมันเสียผาเหลืองสึกไปกับเปลืองผลายบวชเพื่ออาศัยระศาสนาบวชเพื่อหลอกลวงชาวบ้านนี่เลิกกันท,ทัทีสำหรับจรรยาธิ פה นี่ต้งคุมตลอดเวลาตื่นหนึ่งศีลสมถะถึงพร้อมได้ศีลศีลต้องไม่บกพร่องสองอินทรีย์สังวร สํารวมตาหูจมูกลิ้งกายเอาใจเข้าไปคุมอย่าไปยุ่งกับรูปอย่าไปยุ่งกับเสียงอย่าไปยุ่งกับกลิ่นอย่าไปยุ่งกับรสอย่าไปยุ่งกับการสัมผัสใช่อะไรคันติกับเบคาในบารมีสิบถ้ามีอยู่แล้วมันส่งได้ถ้ามีปัญญาอยู่แล้วมันก็ส่งได้นี่ถ้ามีบารมีสิบทองนั้นหลเรานี่ไม่ยุ่ สามโพชเนมตัญยุตารู้จักประมาณในการกินอาหารแต่พอสมควรไม่โลภในอาหารแล้วก่อนจะกินก็ต้องพิจารณาเป็นอาหารเรเบริโกูเดสัญญาเป็นปกติอยาติดในรสอาหารอยาติดในสีอาหารอยาติดในกลิ่นอาหารยาติดอยากินเพื่อความอุ่นพี่อยากินเพื่อความหองใส อย่าก,กินเพื่อหมายอย่าอย่งกินเลสให้เกิดขึ้นกินเพื่อ,อยังอัตภาพให้เป็นอยู่สักจธว่าการกินอย่างไหนเขาบอกอร่อยอย่างนั้นจะแตกออกไปเจ้าของบอกอันนี้อร่อยค่ะน่าอร่อยครับอย่างนั้นเราเว้นเลยอย่าก,กินของที่ใช้คำว่าอร่อยอย่าก,กินแอ้มันคิดว่าจะอร่อยติดในมันเลิกกินเสียกินอย่างอื่นต่อไป กินอย่างจระเคชาคิยานิโยคประกอบความเพียรอยู่เป็นปกติที่ผมบอกว่าภาวนาพิจารณาอยู่ฟังเสียงเทพเป็นเครื่องสอนอยู่เป็นปกติที่ห้าศรัทธาความเชื่อต้องใช้ปัญญา อย่าเชี่ยส่งเด็กใครเขาสอนมาเขาแนะนํามาต้องใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาทบทวนตามหลักสูตรที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนว่าปัญญาพิจารณาดูว,ว่าคําสอนเนี่ยเป็นผลแห่งความดีเป็นผลแห่งค,ความสุขหรือป็นผลความทุกข์เป็นเครื่องตัดก,กิเลสหรือเปล่าฮิริอายความชั่วโอตปะกลัวผลของความชั่วจะให้ผลเป็นทุกข์ พระหสัจตั้งใจจำจำแล้วก็ปฏิบัติตามด้วยตามแบบเราศึกษามากฟังมากไอ้ฟังมากศึกษามาก,มาก,มาก,มากแล้วไม่ปฏิบัติตามไม่ใช่ปัญญาพิจารณานี่มันแบบมันแบบทรงความเป็นสัตว์นรกเอาไว้อันนี้ไม่ใช่วิริยะความเพียรมีแล้วในบารมีสตินึกไว้เสมอว่าเราบทเป็นพระเพื่อหวังพะนิพาน เราต้องการพนิพาณปัญญามีเวลแล้วในบารมีสิบรู้สภาวะตามความเป็นจริงของขันห้าไม่โมเมาในขันห้าตัดขันห้าทิ้งไปใช้อารมณ์ตัดไว้เสมอว่ราะทมไมชาญชาญที่หนึ่งชาญที่สองชาญที่สามชาญที่สี่พยายามทรงชันไว้เสมอเป็นปกติแล้วก็มาดูอารมณ์ตามจริต ถ้าอารมณ์แห่งความรักเกิดขึ้นก็ใช้กายยกตานุสติกสุปกรรมฐานตัดมาเสียถ้าอารมณ์ความโกรธความเพีย่บ่ายเกิดขึ้นเราก็ใช้พรหมิหารสีหรือว่ากสินสีคือกสินสีแดงสีเหลืองสีเขียวสีขาวตัดมาเสียถ้าอารมณ์มันงุนง่านตัดสินใจอะไรไม่ลงได้กระโมหรจริตกวิโตกจริตก็ใช้อนาปานุสติโดยเฉพาะ อย่าไปใช้คำภาวนามันจะยุ่งแค่เดินนับเก้าวนั่งนับลลกระคำนั่งนับโกรดทับสายก็ได้มองอะไรเหมื่อโดยเฉพาะดูพระพุทธรูปดูวัตถุก,ก็ได้ถ้าศรัทธาจะริกเกิดขึ้นก็จับอนุสติหกประการคือพุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติศีลานุสติชาคานุสติเทวตานุสติ อย่างใดอย่างหนึ่งเป็นสระนะพระอโรมันโฟมันต้องการรับก็รับในสิ่งที่ดีถ้ามีความเฉลี่ยฉลาดมีอารมโปรก็ใช้มรณานุสติอาหาเรปฏดีโกรัญญาเจตุธาตุฐานสีว่ฐานสี่อุปสมานุสติถ้าหากว่านิวรณ์มันเกิดขึ้นนิวรณ์เกิดขึ้นนี่อาการตัดนิวรณ์ ตัดด้วยการภาวนามันทรงตัวช้าก็ตัดไปด้วยพระกรรมฐานกามาฉันทะตัดด้วยอสุปรกรรมฐานและกายกายยขตาโุสติความโกรธความเยายบาดก็ตัดด้วยพระมีหานสี่และก็เราสินสี่ตามที่กล่าวมาความม่วงเกิดขึ้นเดินเดินไปเดินมาเดินมาเดินไปเสียใช้วิธีจงกรมมันทนไม่ไหว ฟังเสียงให้หลับไปในเมื่อมันจะทนไม่ไหวจริงๆก็อย่าไปทนมันจะเป็นโรคสมเสัตว์เปิดบันทึกเสียงตาอารมณ์ที่เราพอใจให้มันหลับไปกับเสียงที่เป็นธรรมอย่าปล่อยให้มันไร้ไประโยชน์นี่อารมณ์ฟุง้งซ่านอ่าอารมณ์ฟุง้งซ่านก็ใช้อนาปานุสติเรียกว่าเรียกวหาวิธีการแก้อารมณ์ฟุง้งซ่าน มันสั้นจริงๆโดยเฉพาะก็เปิดแผ่นบันทึกเสียงฟังตามที่เราชอบใจอารมณ์สงสัยเกิดขึ้นก็หาความเป็นจริงว่าพระพุทธเจ้าทันเทศถูกไหมเกิดแก่เจ็บตายเป็นของจริงไหมหิวเป็นทุกจริงไหมหนาวจัดเป็นทุกจริงไหมร้อนเป็นทุกจริงไหมปวดเมื่อยเป็นทุกจริงไหมความปรารถนาเป็นทุกจริงไหม ความป่วยไข้ไม่สบายเป็นทุกจริงไหมเวลาจะตายทุกเวทนาบีบขั้นหนักนี่เรายังไม่ตายไม่ต้องคิดก็ได้ใช่อารมณ์อย่างนี้เป็นปกติลืมตายขึ้นมาเวลาเช้าจงอย่าลืมบรารมีสิบประการและคุมบรารมีสิบประการไว้ตลอดวันในขณะที่ท่านตื่นอยู่ แล้วใช้อารมณ์อย่างนี้ไว้เสมอการคุยกันเรื่องตีริชานคาถาพักงดไปเลยเด็ดขาดอย่าให้มันมีและก็บริโภคความกังวลห่วงน่นห่วงนี่ห่วงพ่อห่วงแม่ห่วงพี่ห่วงน้องห่วงเมียห่วงผัวห่วงลูกห่วงเต้าห่วงทรัพย์ห่วงสินตัดมันทิ้งไปเราตายลรวแบกไปได้ไหม อย่าไปแบกความงโง่อยู่ดิแล้วเข้าบวดขาาเข้ามาในเขของว่าพุทธศาสนาแ้นต่อไปเวล,ลาจะเดิปปนปฏิบัติหรือจะไปไหนก็ตามห้าอารมณ์มันทรงตัวอันดับแรกแล้วก็จับอริยสัจอริยสัจนี่มันทรงตัวอยู่คือพิจรารณาเห็นความทุกข ความทุกข์ที่มันมีอยู่นะัมันทุกข์เหลือหลายใช้ปัญญาพิจารณาหาจริงๆว่าคนเราที่เกิดมาสัตว์ที่เกิดมาเนี่ยมันเกิดมาหาความทุกข์ไม่ได้เกิดมาหาความสุขมันทุกข์จากอะไรทุกข์จากอำนาจาคนรคะความรักรักในรูปรักในเสียงรักในกลิ่นลิรักในรสรักในสัมผัส ผูกพันในบุคคลสัตว์และวัตถุแล้วนั่งพิจารณาว่าคนเราทุกคนที่เดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยเขาเต็มไปด้วยความทุกข์การทัองประกอบกิจการเนี่ยมันเป็นความทุกข์เราขณะที่เดินบินบบาตก็เพราะอาศัยความทุกข์เป็นปัจจัยมันต้องบินบบัตเพราะอะไรเพราะไม่อย่างนั้นความหิวมันบีบคั้น การเดินไปมินาบายก็เป็นทุกข์มันต้องเหน็ดต้องเหนื่อยแทนที่จะน,นั่งสบายนอนสบายมันก็ต้องเดินไปเอเวลากินมันก็ยังเป็นทุกข์อีกเพราะอะไรอาหารที่มันคนกับเราหรือไม่คนกับเรามันก็ไม่แน่บางทีมันมีอย่างนี้ใจปรารถนาอย่างโน,น้นถ้าไม่ได้ตามความปรารถนามันก็เป็นทุกข์แต่เราต้องห้ามมันเสีย ว่า,าการของขันห้าเนี่ยมันเป็นเรื่องของความทุกข์ทั้งหมดผมจะพูดให้ฟังได้ย่อๆเพียงแค่คำข้าวคำเดียวการรับคำสอนมาท่านบอกว่าข้าวก่อนจะกินเข้าไปในปากมันทุกข์คือเรากินทุกข์ถ้าเรายังเกิดมาเพื่อกินอีกมันก็ทุกข์อยู่อย่างนี้ตลอดเวลา ้็คำข้าวที่จะเป็นข้าวสุกเราจะกินก็ต้องใช้มือใช้ช้อนตักมันเป็นงานสร้างหลักธรรมนี่มันเป็นอาการของความทุกเวลาที่เรานั่งกินเนี่ยควรจะเป็นเป็นเวลาที่เราพักผ่อนนอนสบายอย่างที่ท่านเทวดาืด้พรมและท่านที่เขานิพพานไปแล้วท่านไม่ต้องมายุ่งกเรื่องความกินของเราความกินที่มันเป็นทุกอย่างนี้ ก็นี่เรามันเลวเสื่อเกิดมาหาความทุกข์เพราะอำนาจการติดในกิเลสตัณหาอุปาทานและผุศลกรรมแล้วเมื่อกินแล้วมันก็เป็นทุกข์ของเวลาจะกินอยากกินถ้ากินไปแล้วล่างมือล่างปากมันเหม็นในของที่เราจะกินเข้าไปเนี่ยมันสะอาดและสกปรกถ้ามันสะอาดจริงๆแล้วก็จะไปล,ล่างปากล่างมือมันทาไม เป็นอันว่าเรากินของทุกข์เข้าไปของที่ได้มาจากความทุกข์ร่างกายมันก็แบกทุกข์เรากินของสกปรกเข้าไปร่างกายมันก็สกปรกสำหรับข้าสุขที่จะเป็นเข้าสุขได้มันเป็นข้าสารมาก่อนกว่าจะเป็นเข้าวสารต้องซ้อมต้องสีต้องำํำต้องทําทุกอย่างให้มันเป็นข้าสารมามันต้องออกแรงมันก็ต้องเป็นทุกข์ แล้วเป็นข้าวสารแล้วก่อนจะกินเขาต้องหงงต้องหาต้องหาเฟืนต้องหาเตาต้องหาหน้ำต้องหาหมออมาประกอบกิจการงานไปควบคุมการงานให้ข้าวเป็นข้าวสุกนี่มันก็ทุบก็มันเหนื่อยผมยายพูดให้ฟังได้ย,ะยะ่อๆถอยหลังลงไปทีข้าวก่อนที่จะมาเป็นข้าวเปลือกมันก็ต้องหาต้นข้าว ต้องไปทำไร่ไถนามาก่อนต้งหวานต้องคลาดต้องสับตากแดดตากลมเต็มไปเลยความลำบากการกระทำอย่างนั้นมันเป็นอาการของความทุกข์เมื่อข้าวเป็นต้นข้าวแล้วก็ต้องมีการระมัดระวังรักษาให้ยารักษาโรคป้องกันตราย่าเพิ่งเกิดจะต้นข้าวมันก็เป็นการทรมาน เมื่อต้นข้าวออกโรงแล้วสุกแล้วก็ต้องเกี่ยวการไปเกี่ยวข้าวก็เป็นาการของความทุกข์แบกบหามข้าวเข้ามากว่าจะเป็นข้าวเปลือกเป็นไม่ข้าชฉางได้ก็ต้องใช้แรงงานมากมันเป็นทุกข์นี่ท่านสาลาวมไปว่าข้าวคําเดียวเนี่ยก็ในนา,นานในก่อนที่มันจะเป็นนานมันเป็นป่าชัดต้องไปฟันต้นไม้ท่านลองนั่งนึกซิไวไอ้ฟันต้นไม้ทีละต้น มันเหนื่อยหรือมันไม่เหนื่อยต้นไม้โค่นมันแล้วต้องบันเป็นท่อนลากต้นไม้ไปเพื่อพ้นพื้นที่มันเหนื่อยขนาดไหนโค่นต้นไม้มาแล้วก็ต้องขุดต่อไอ้นาเดียทําข้าวมาพอกินเนี่ยมันใช้โค่นต้นไม้ต้นเดียวพอไหมต้องโค่นกี่ต้นมันเหนื่อยขนาดไหนมันลากต้นไม้ถอยต้นไม้ไปแล้วก็ต้องปรับพื้นที่ให้มันดีทําเป็นคันทําพื้นที่ให้เรียบ มเมื่อทําพื้นที่เรียบร้อยดีแล้วก็ต้องหาอุปกรณ์ในการทํานามาหาวัวหาควายหาไถหาขา้าวบกหรกหาอุปกรณ์ต่างๆสิ่งทั้งหลายเหล่านี้จะได้มาด้วยอาการของความทุกข์เห็นความทุกข์้วยอย่างก่อนจะกจินข้าวเข้าไปคำหนึ่งคิดถอยหลังลงไปเสื้อผ้าแต่ละชิ้นที่เราจะมีใช้มันมาด้วยความทุกข์มาจากการงาน วัตถุแต่ลดชิ้นที่เราจะได้มาใช้มันมาด้วยความทุกข์บางทีเราไม่ทุกข์แต่ว่าชาวบ้านเขาทุกข์เรากินทุกข์ของชาวบ้านเขาเมื่อชาวบ้านเขาทุกข์แล้วเขาหาสิ่งที่มาให้เราได้ด้วยความทุกข์เราก็ต้องทําตัวเป็นโปชนียบุคคลที่ดีอย่าทําตัวเป็นเปรตเพื่อใส่เขาอยู่ที่เรียกกันว่าปรัชตูปชีวีเปรต รัรพตูปะชีวีเปรตจะมีชีวิตอยู่ได้เพราะอาศัยการเกื้อกูลจากบุคคลอื่นนี่สภาพของเราปกติเป็นเปรตแต่คนจะเป็นเวมานี่ก็เปรตคือเปรตที่สามารถจะสร้างวิมานให้ตัวอยู่ได้เองด้วยแล้วก็สร้างวิมานให้ชาวบ,บ้านเขาอยู่ได้ด้วยด้วยการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ มองอาหารมองวัตถุมองทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่เกิดมันได้เพราะอาการของความทุกข์สถานที่อยู่ของท่านอุปก,กรณ์ต่างๆที่มีอยู่กระแสไฟฟ้าน้ำก็ดีที่อยู่ก็าตามแม้เสียงที่ได้ฟังคำสอนนั้นมันก็มาจากความทุกข์ที่ผมสร้างมันขึ้นมาด้วยความเหนื่อยแล้วผมจะทำขึ้นมาได้ก็เพราะอาศัยชาวบ,บ้านเขาก็ต้องทุกข์เขาหาเงินหาทองมันได้ด้วยความทุกข์ แล้วท่านมันนอนอยู่เป็นกองทุกข์ของบุคคลที่เขาหวังดีแล้วท่านอย่าไม่ประพฤติดีประพฤติชอบอย่าทําตัวเป็นปรัะรัตตัวประชีวีเปรตแล้วใครคนไหนเขาจะต้องการท่นานโดยเฉพาะอย่างยิ่งผมเองเนี่ยผมไม่พูดไม่ต้องการผมเข้าใจว่าชาวบ,บ้านก็ไม่ต้องการเหมือนกันผมจะถือเฉพาะพระธรรมวินัยเท่านั้นเป็นเรื่องสําคัญ เรื่องผู้ปกครองของท่านเรื่องบุคคลที่เกี่ยวเนื่องกับท่านจะเป็นคนชนไหนก็ตามเขาจะทําบุญจากาในการสร้างวัดมาแล้กี่ล้านก็ตามถ้าว่าท่านเสียผมจะไล่ท่านออกไปเขาจะมาค้านผมจะไม่ยอมรับฟังเด็ดขาดผมถือว่าคนที่อยู่ในที่นี้ทุกคนต้องมีบารมีสิบครบต้องมีเจรณะสิบห้าครบ และก็ต้องมีทุกสิ่งทุกอย่างตามที่กล่าวมาแล้วครบอย่าลืมว่าทุกอย่างเนี่ยต้องครบกันทุกอย่างอาคารสถานที่ที่อาศัยตามพระวินัยต้องปฏิบัติต้องอยู่อย่างบุคคลผู้อาศัยอาคารแล้วอยู่อย่างบุคคลผู้อาคารในอาศัยตัวท่านด้วยวัตถุของสงทุกอย่างอย่าละเลย จงจาให้ดีนะว่าสถานที่นี้ต้องการคนประเภทนี้ทอนะนี้เมื่อเราพิจารณาหาทุกจากวัตถกุก็ดูทุกจากบุคคลนั้ดูความสุขกับกรกจากบุคคลคนที่ก็เดินไปเดินมาเขาควงโคกันเขาเดินไปได้วยความสุขแต่ว่าก็เดินไปไดยความทุกข์นั่นต่างคนต่างระแวงต่างคนต่างสงสัยซึ่งกันและกันทางนั้น เกรงว่าต่างคนต่างจะไม่รักกันจริงจ้าใจหอ,อกห่างซึ่งกันและกันนี่เขานั่งเราคู่ครองท,ทุกผู่ครองไม่มีใครไว้วางใจกันจริงต่างคนต่างมีทุกข์หัวห่วงเมียเมียห่วงผัวเกรงว่าจะนอกใจหัวห่วงเมียเมียห่วงผัวเกรงว่าจะใช้ทรัพย์สินมากเกินไปใจทรัพย์สินไปใช้ในสิ่งที่ไม่ควร ถ้ามีลูกมีเต้าขึ้นมาก็เต็มไปด้วยการของความทุกข์นี่มันทุกทุกอย่างมันทุกไปหมดมองให้มันดีเมื่อมองเห็นคนเป็นทุกมองเห็นวัตถุเป็นทุกแล้วก็มองหาความจริงของคนและสัตว์และวัตถุว่ามันสะอาจหรือสกปรกนี่ในขณะเดียวกันเห็นคนเขาเดินผ่านไปผ่านมาดูข้างนอกก็มองข้างใน ว่าร่างกายของเขาเต็มไปด้วยความสะอาดและเต็มไปด้วยความสกปรกคนสวยที่เขาต้องการประคับประคองกันมันน่าประคับประคองตรงไหน,นมันไม่มีอะไรที่จะควรแก่การประคับประคองเลยเพราะสภาวะของเขาเนี่ยมีสภาพไม่ต่างกับถุงอุจาระไอถุงเลืดไท่ที่มันเต็มไปด้วยอุจาระ มันเป็นของเหม็นมันห่ออยู่ข้างในถ้าลักษณะหน้าตาผิวพรรณสวยก็นึกว่าผ้าแพรหออ่อจาระถ้าลักษณะผิวพรรณข้างนอกไม่สวยก็แสดงว่าผ้า,าดิบมาหออ่อจาระหรือว่ากรสอบหอ่อจาระ <c oughs> คิดถึงความรังเกียจในร่างกายของเราและของเขาให้อารมณ์มันส่งตัว น้วคิดถึงต่อไปว่าคนทั้งหลายเราก็ดีเขาดีจะทรงสภาพอยู่อย่างนี้เลยในที่สุดมันก็ตายหมดให้เดิงแก่เราทราบแล้วในที่สุดมันก็ตายทำอารมณ์ใจให้มันทรงตัวอย่างนี้เป็นปกติอย่าสนใจการน,นินทาแบบสังสารคำนินทาและสังเสริญอย่าสนใจนั้นโลกกรรมทั้งแปบริการอย่าสนใจ มันมาอย่างไรก็ให้มันไปอย่างนั้นอย่าไปยุ่งกับมันอย่าไปถือเอาปเป็นเรื่องเป็นสาระเป็นขันสารภาวะคันธาธุระทำทุกอย่างแต่ว่าจงอย่าติดใจว่านี่มันเป็นเราเป็นของเราเมื่อทำไปเดี๋ยวมันก็พังทำไปเดี๋ยวมันก็หมดแต่ก็เราก็ทำทำด้วยนาาของเมตตา สงเคราะห์คนสงเคราะห์ท่านพิสุสมมเนธที่จะมาทีหลังทำด้วยการสงเคราะห์ไม่ได้ทำเพื่อความประสงค์ให้เขาชมเขาเฉยเรื่องคำชมของบุคคลอื่นนะยกเว้นแช่ใครเขาจะว่าดีกว่าฉังใครเขาว่าั่วกกว่าฉังเราทำให้มันถูกตามปรธรรมวินัย เราคิดอย่างนี้เราเพื่อประโยชน์อะไรอารมณ์ใจเราตั้งไว้เสมอว่านิพานัาสสะสัชิกิริยายะเอตังกาสาวังคเโตว,วาข้าพเจ้าขอรับผ้ากาสาวาพัดเพื่อทําให้แจ้งสิ่งผนิพัน์อารมณ์ทรงตัวเพื่อนิพัน์ใครเยอะจะหาว่าบ้าวันหลังก็ช่งางใครจะหาว่าคนสมัยนี้ถึงนิพันธ์แล้วไม่มีก็ช่างนั่นเป็นเรื่องของเขานี่มันเป็นเรื่องของเรา เราต้องการพระนิพพานถ้ามันไม่ได้ชาตินี้มันก็ได้ชาติต่อไปถ้าเราบวชมาไม่บวชเพื่อน,นิพพานแล้วก็บวชเพื่อเป็นสัตว์นรกถือว่านิพพานไม่มีแล้วชานสมาบัติไม่มีแล้วความเป็นพระอริยเจ้าไม่มีแล้วทําไมมันจะไม่มีในเมื่อพระธรรมคาสั่งสอนพระองค์สมเด็จพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าที่เรียกว่ามรรคแปดเกียรติสมาธิปัญญามันยังมีอยู่ แล้วทำไมความเป็นพระอริยเจ้าความเป็นชานสมาบัติคัมมนิพันธ์ทำไมจริงะยังไม่มีที่ไม่มีก็เพราะว่าเราทําตนเป็นปรัตตูประชีวีเปรตบวยเข้ามาเพื่อหวังจะเอาเปรียบชาวบ้านใช้ทรัพย์ใช้สิ่งของชาวบ้านเขาที่เขาหาเข้ามาโดยยากแล้วก็หลอกลวงชาวบ้านว่าเราเป็นนักบวชเท่านั้น แอาละสำหรับคัดเศษหน้านี้ก็มองดูเวลาก็หมดปซะแล้วนี่ยี่สิบเจ็ดนาทีเสศษค่อยรับฟังข้อวัดปฏิบัติในหน้าต่อไป